วันนี้เราจะมาไขปริศนาการตกของเครื่องบินโดยสารระยะสั้น ที่มีผู้โดยสารเป็นบุคคลสำคัญของสหรัฐอเมริกา โดยสารด้วยถึง 2 คน เกิดขึ้นกับเครื่องบิน Embraer 120 สายการบิน Atlantic Southeast เที่ยวบิน 2311 เมื่อปีคศ 1991 และเหตุการณ์นี้ยังนำไปสู่การปฏิวัติเครื่องยนต์กังหันใบพัด หรือเทอร์โบพรอปไปทั่วโลกอีกด้วย เรื่องราวจะเป็นมาอย่างไร เกิดอะไรขึ้นกับเครื่องบินลำนี้ ส่วนสาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไรนั้น เชิญติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ก่อนจะรับชมเรื่องราวในวันนี้ หากคุณเป็นบุคคลที่มีภาวะซึมเศร้า โปรดอย่ารับชมตามลำพัง เนื่องจากอาจจะมีเนื้อหาบางส่วน ส่งผลกระทบกระเทือนจิตใจได้ ส่วนน้องๆที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำในระหว่างการรับชม ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่องเรา เมื่อทุกคนพร้อมแล้ว เชิญรับชมเนื้อหากันตามสะดวกครับ
สวัสดีครับทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขตามอัตภาพกันดีนะครับผม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 เมษายน ปีคศ 1991 สายการบิน Atlantic Southeast เที่ยวบิน 2311 ใช้เครื่องบินแบบ Embraer 120 ผลิตโดยประเทศบราซิล ช่วงเวลานั้นได้รับความนิยมอย่างสูงสำหรับเที่ยวบินระยะสั้นในประเทศ มีขนาดบรรทุกไม่เกิน 30 ที่นั่ง ใช้เครื่องยนต์กังหันใบพัด หรือเทอร์โบพรอป 2 เครื่องยนต์ ซึ่งมีข้อดีเรื่องความประหยัด มีประสิทธิภาพสูง ใช้รันเวย์สำหรับ Take Off และ Landing สั้น อีกทั้งยังทำมุมไต่มุมร่อนได้ชัน รอบเครื่องยนต์ตอบสนองอย่างรวดเร็วเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์เจ็ต จึงนิยมนำมาบินระยะสั้นไปสนามบินตามหัวเมืองต่างๆ ที่มีรันเวย์ไม่ยาวนักครับ เที่ยวบิน 2311 มีกำหนดการเดินทางจากเมืองแอตแลนตา รัฐจอร์เจีย ไปเมืองบรันสวิก รัฐจอร์เจีย ที่ติดชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติก ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง มีคนบนเครื่องทั้งหมด 23 คน แบ่งเป็นลูกเรือ 3 คน คือนักบิน 2 คนกับ Flight Attendant 1 คน ผู้โดยสารมีจำนวน 20 คน เป็นชาวอเมริกันทั้งหมด ในจำนวนนี้มีบุคคลสำคัญระดับประเทศเดินทางด้วย 2 คน คนแรกคือ จอห์น ทาวเวอร์ อดีตวุฒิสมาชิก 4 สมัย พอเกษียณจากการเมืองก็กลายมาเป็นที่ปรึกษาให้กับประธานาธิบดีหลายๆคน โดยตำแหน่งปัจจุบันในวันที่เกิดเหตุ เป็นที่ปรึกษาด้านการข่าวกรองให้ประธานาธิบดี จอร์จ H.W. บุช อีกคนคือแมรี่ แอล คาร์เตอร์ จูเนียร์ เป็นบุคคลที่มีความสามารถหลาย ๆ ด้าน เช่น เป็นแพทย์ เป็นนักเคมี นักฟิสิกส์ เป็นนักฟุตบอลอาชีพ เป็นนักบินทดสอบเครื่องบินขับไล่ของกองทัพเรือสหรัฐ โดยในวันที่เกิดเหตุก็ยังเป็นนักบินอวกาศของนาซาปฏิบัติภารกิจกับกระสวยอวกาศ Discovery มาแล้วหลายเที่ยวบินอีกด้วยครับ ในส่วนของการบิน กัปตันอายุ 34 ปี ชั่วโมงบินรวม 11,724 ชั่วโมง เป็นชั่วโมงกับเครื่อง Embraer 120 อยู่ 5,720 ชั่วโมง นักบินผู้ช่วยอายุ 36 ปี ชั่วโมงบินรวม 3,925 ชั่วโมง ในจำนวนนี้เป็นชั่วโมงกับเครื่อง Embraer 120 อยู่ 2,795 ชั่วโมง เที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินที่ 5 ของลูกเรือชุดนี้ 4 เที่ยวบินในตอนเช้าหลังจากบินเสร็จ เครื่องบินก็มีข้อขัดข้อง เลยต้องทำการเปลี่ยนเครื่องบินลำใหม่ ทำให้เที่ยวบินที่ 5 นี้ล่าช้าไป 25 นาที เวลา 13:47 นาทีตามเวลาท้องถิ่นฝั่งตะวันออก เที่ยวบิน 2311 ก็ take off ออกจากแอตแลนตาทำการติดต่อวิทยุและไต่ระดับตามขั้นตอนปกติไปที่ความสูง 15,000 ฟุต ก่อนถึงสนามบินปลายทางประมาณ 20 นาที นักบินแจ้งกับเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศ หรือ ATC ของศูนย์เรดาร์ว่าขอหลบกลุ่มเมฆฝนออกจากเส้นทางบินไปทางขวา เจ้าหน้าที่ ATC แจ้งกลับว่าให้หลบกลุ่มเมฆได้ตามดุลยพินิจ เนื่องจากบริเวณนั้นไม่มีการจราจรจากเครื่องบินลำอื่นๆ นักบินตอบรับพร้อมกับเบี่ยงออกไปทางขวาของเส้นทางบินทันที เมื่อใกล้ถึงสนามบินก็ทำการลดระดับลงเตรียมการ landing ตามปกติ ติดต่อหอบังคับการบินเหมือนเครื่องบินลำอื่นๆ เจ้าหน้าที่ ATC ของหอบังคับการบิน แจ้งเที่ยวบิน 2311 ให้บินเข้าหาสนามบินและลดระดับด้วยสายตา พอใกล้สนามบินเข้ามาอีก นักบินแจ้งกลับไปว่ามองเห็นรันเวย์แล้ว เจ้าหน้าที่ ATC ตอบกลับไปว่าอนุญาตให้ทำการ landing ด้วยสายตาได้ นักบินก็กางแฟลปกางล้อ จัดตัวให้ตรงแนวรันเวย์ เตรียมการ landing ขั้นต่อไป มาที่ความสูงประมาณ 1,000 ฟุตก่อนถึงรันเวย์ จู่ๆ เครื่องบินก็เริ่มเบี่ยงออกทางด้านซ้าย ปีกเอียงซ้ายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเกือบตั้งฉากกับพื้น จากนั้นก็ปักหัวลงอย่างรวดเร็ว แล้วตกลงในป่าใกล้สนามบิน เสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วบริเวณ ตามด้วยลูกไฟยักษ์ลุกไหม้ขึ้นอย่างรวดเร็ว ประชาชนที่เห็นเหตุการณ์อยู่เป็นจำนวนมาก รีบโทรแจ้ง 911 กันอย่างโกลาหล เจ้าหน้าที่ตำรวจ ดับเพลิง กู้ภัยท้องถิ่นจากหลายหน่วย ก็รุดไปที่เกิดเหตุในทันที โดยที่เกิดเหตุห่างจากสนามบินเพียง 3 กิโลเมตร ระดมฉีดน้ำดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้อย่างหนัก ไม่กี่นาทีต่อมาเพลิงก็สงบลง จึงเร่งทำการค้นหาผู้รอดชีวิตอย่างละเอียดทั้งทางภาคพื้นและโดยเฮลิคอปเตอร์จากทางอากาศ แต่ก็เป็นข่าวร้ายคือไม่พบผู้รอดชีวิตแม้แต่คนเดียว สรุปยอดผู้เสียชีวิตทั้งลำจำนวน 23 คน ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตมาณที่นี้ด้วยครับ ข่าวเครื่องบินตกแพร่ออกไปทางสถานีโทรทัศน์อย่างรวดเร็ว และเนื่องจากผู้โดยสาร2คนเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ จึงเป็นที่สนใจของประชาชนอย่างมาก กองทัพสื่อมวลชนก็ต้องทำหน้าที่อย่างแข็งขัน เร่งกอบโกยเรตติ้งกันอย่างเต็มที่ ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากเครื่องตก เจ้าหน้าที่สืบสวนจากคณะกรรมการความปลอดภัยทางการขนส่งแห่งชาติสหรัฐอเมริกา หรือ NTSB ก็มาถึงที่เกิดเหตุ สถานการณ์กดดันอย่างหนัก มีกองทัพสื่อมวลชนและประชาชนบริเวณใกล้เคียง เกาะติดการทำงานอย่างใกล้ชิด แต่ที่กดดันไปมากกว่านั้นคือ เครื่องบินลำนี้ไม่มีกล่องดำ เนื่องจากสมัยนั้นเที่ยวบินในประเทศระยะสั้นยังไม่มีกฎหมายบังคับให้ติดตั้งกล่องดำ จึงสร้างความหนักใจให้กับทีมสืบสวนเป็นอย่างมากครับ เจ้าหน้าที่สืบสวนเริ่มจากสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ก่อน โดยหลายคนให้การตรงกันว่า เห็นเครื่องบินเลี้ยวซ้ายออกจากสนามบินอย่างกระทันหัน เอียงปีกทางซ้ายจนเกือบตั้งฉากกับพื้น จากนั้นก็ปักหัวลงเป็นมุมที่ชันมาก แล้วก็ตกลงในที่สุด จากคำให้การดังกล่าว เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงคิดว่าน่าจะมีอุปกรณ์บางอย่างล้มเหลว และเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน จนนักบินไม่สามารถแก้ไขได้ ต่อมาก็สำรวจจุดตก พบว่าซากเครื่องบินทั้งหมดยังอยู่ครบ และมีการกระจายตัวน้อยมาก แสดงได้ว่าเครื่องบินไม่มีการแยกชิ้นส่วน หรือการระเบิดเกิดขึ้นในอากาศ ส่วนการที่ซากเครื่องมีการกระจายตัวน้อย แสดงถึงเครื่องบินตกลงสู่พื้นด้วยมุมที่ชันมาก จนเป็นกลุ่มก้อนกระจุกตัวใกล้ๆกัน เจ้าหน้าที่สืบสวนเห็นรอยตัดของยอดไม้ เป็นแนวลงไปจนถึงจุดตก จึงทำการวัดมุมของรอยตัดนั้นออกมา พบว่าเครื่องบินตัดยอดไม้ออกเป็นมุมเกือบ 70 องศา หลักฐานตรงนี้ก็เลยยืนยันคำให้การของพยานได้เป็นอย่างดีที่ว่าเห็นเครื่องบินเอียงปีกด้านซ้าย และปักหัวลงด้วยมุมที่ชันมาก เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงมีความสงสัยว่าทำไมเครื่องบินจึงเอียงปีกมากขนาดนั้น ซึ่งก็เป็นไปได้2อย่างคือข้อแรก นักบินตั้งใจเอียงเครื่องให้เป็นแบบนั้น และข้อที่2มีบางอย่างผิดปกติจึงทำให้เครื่องบินเอียง เพื่อที่จะหาสาเหตุว่าทำไมเครื่องบินจึงเอียง และตัดความเป็นไปได้ออกไปให้มากที่สุด ก็เลยไปขอข้อมูลสภาพอากาศจากสนามบินมาตรวจสอบก่อน พบว่าสภาพอากาศในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ มีกลุ่มเมฆฝนเกิดขึ้น แต่อยู่ห่างจากสนามบินมากพอสมควร จนไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อเครื่องบินได้ และนักบินก็ได้หลบกลุ่มเมฆนั้นออกมาแล้ว ส่วนสภาพอากาศบริเวณสนามบิน ไม่มีสภาพอากาศที่เป็นอุปสรรคต่อการบินแม้แต่น้อย ลมสงบ ท้องฟ้าโปร่ง อีกทั้งก็ไม่มีการจราจรของเครื่องบินลำอื่นๆ ก่อนหน้าเครื่องที่จะตกเป็นเวลาหลายชั่วโมง ข้อสงสัยเรื่องสภาพอากาศปั่นป่วน และการบินหลบเครื่องบินลำอื่น จนทำให้เครื่องบินเสียการควบคุมจึงถูกตัดทิ้งออกไป การเก็บกู้ซากเป็นไปอย่างระมัดระวัง เนื่องจากเครื่องบินไม่มีกล่องดำ จะหยิบจับชิ้นไหนก็ต้องเก็บภาพไว้ทุกๆขั้นตอน ที่ด้านนอกผู้สื่อข่าวก็รอสัมภาษณ์อย่างใจจดใจจ่อ เพราะข่าวอดีตวุฒิสมาชิกและนักบินอวกาศได้รับความสนใจจากทั่วโลกอย่างมาก ทำให้การสืบสวนเป็นไปอย่างยากลำบาก และเพิ่มความกดดันให้เจ้าหน้าที่เข้าไปอีก เมื่อถ่ายภาพที่เกิดเหตุเสร็จทุกซอกทุกมุม ทางทีมสืบสวนจึงตัดสินใจย้ายซากเครื่องไปที่โรงเก็บเพื่อสะดวกต่อการทำงานยิ่งขึ้น พอย้ายซากเครื่องเรียบร้อยก็ทำงานต่อทันที ด้วยหลักฐานเบื้องต้นที่มีคือ เครื่องบินเอียงซ้ายอย่างหนักก่อนจะตกลง เจ้าหน้าที่สืบสวนก็เลยสงสัยในเรื่องพื้นบังคับหลักของเครื่องบินทำงานผิดพลาดหรือไม่ โดยพื้นบังคับที่ทำหน้าที่ควบคุมการเอียงของเครื่องบินคือ aileron หรือปีกเล็กแก้เอียง เจ้าหน้าที่สืบสวนก็เลยเริ่มตรวจที่ aileron ก่อน เมื่อตรวจสอบอย่างละเอียดพบว่าการทำงานของ aileron ทั้งสองข้างเป็นไปอย่างปกติ ไม่มีอุปกรณ์ใดๆเสียหาย จากนั้นก็ไปตรวจสอบต่อที่พื้นบังคับอื่นๆ เช่น elevator และ rudder ก็พบว่าพื้นบังคับทั้งหมดทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ ประเด็นเรื่องพื้นบังคับทำงานผิดพลาดจนเครื่องบินเอียง จึงถูกตัดทิ้งออกไปอีก เจ้าหน้าที่สืบสวนยังคงมืดแปดด้าน ว่าทำไมเครื่องบินจึงเอียงซ้ายและปักหัวลงในมุมที่ชันขนาดนั้น ทำให้เกิดข้อสงสัยใหม่อีกข้อคือ เครื่องยนต์ขัดข้องหรือไม่ ก็เลยเอาซากเครื่องยนต์ทั้งสองตัวมาตรวจสอบอย่างละเอียดพบว่า ที่ชุดกังหันอัดอากาศด้านในเครื่องยนต์ทั้งสองตัว มีกิ่งไม้ใบไม้ติดอยู่เป็นจำนวนมาก แสดงได้ว่าเครื่องยนต์ทั้งสองตัวยังทำงานอยู่ตอนเครื่องตก จึงดูดเอากิ่งไม้ใบไม้เข้าไปติดอยู่ส่วนลึกของเครื่องยนต์ครับ อีกหนึ่งส่วนที่จะต้องตรวจสอบต่อไปคือ ใบพัดของเครื่องยนต์ทั้งสองตัว เวลาเครื่องบินตก โลหะจะกระแทกกันอย่างรุนแรงทำให้อุปกรณ์หลาย ๆ อย่างเกิดรอยเหมือนรอยประทับขึ้น ก็จะทำให้รู้ตำแหน่งการตั้งค่าครั้งสุดท้ายได้ ทีนี้เครื่องยนต์เทอร์โบพรอปของ Embraer 120 จะเป็นแบบรอบการหมุนคงที่ เวลาที่ปรับกำลังเครื่องยนต์ รอบใบพัดจะคงเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือมุมใบพัด โดยเมื่อเร่งกำลังเครื่องยนต์ขึ้น มุมใบพัดก็จะเปลี่ยนเป็นมุมสูงขึ้น ทำให้มีกำลังขับเพิ่มมากขึ้นด้วย ตรงจุดนี้เอง เจ้าหน้าที่สืบสวนพบสิ่งผิดปกติที่มุมใบพัด โดยเครื่องยนต์ขวาพบรอยประทับเกิดขึ้นที่มุมใบพัด 22 องศา ส่วนเครื่องยนต์ซ้ายพบว่ามุมใบพัดอยู่ที่ 3 องศาตอนเครื่องตก ข้อมูลตรงนี้แสดงได้ว่าเครื่องยนต์ขวา มุมใบพัดอยู่ในมุมปกติ แต่เครื่องยนต์ซ้าย มุมใบพัด 3 องศา ซึ่งเป็นมุมที่จะไม่ใช้ในการบิน เนื่องจากมุมที่แบนมาก เวลาบินในอากาศก็จะต้านลมมาก เวลาใบพัดอยู่ในมุมที่แบนมากๆ เครื่องยนต์ก็จะรักษารอบคงที่เอาไว้ไม่ได้ โดยมันจะหมุนเร็วขึ้น และไม่สร้างแรงขับ อีกทั้งเกิดแรงต้านทางอากาศพลศาสตร์อย่างมหาศาลขึ้น เพราะใบพัดต้านลมเอาไว้นั่นเอง เจ้าหน้าที่สืบสวนเอากลไกปรับมุมใบพัดของทั้งสองเครื่องยนต์มาศึกษาเพิ่มเติมอย่างละเอียด พบว่าเครื่องยนต์ขวาอุปกรณ์ทุกชิ้นยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ แต่มาดูที่เครื่องยนต์ซ้ายก็พบสิ่งผิดปกติที่ท่อปรับมุมใบพัด หรือเรียกว่าควิล โดยพบว่าฟันเฟืองด้านในของท่อนั้นสึกหมดทุกซี่ ทีนี้เมื่อฟันเฟืองของควิลสึกหรอ มันก็จะไม่ล็อกติดกับแกนเกลียวปรับมุมใบพัด เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงคิดว่าพอฟันของควิลสึก ตอนใบพัดหมุนด้วยความเร็ว ก็จะเกิดแรงเหวี่ยงทำให้มุมใบพัดเลื่อนไปอยู่ตำแหน่งมุมต่ำก็เป็นได้ครับ ด้วยข้อสงสัยนี้ เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงสอบถามไปทางผู้ผลิตใบพัดว่าถ้าฟันเฟืองของควิลสึก จะทำให้มุมใบพัดไปอยู่ตำแหน่งต้านลม หรืออยู่ที่มุมต่ำได้หรือไม่ เวลาไม่นาน บริษัทผู้ผลิตใบพัดชื่อว่า Hamilton Standard ก็ส่งเอกสารตอบกลับมาว่า เหตุการณ์ดังกล่าวเป็นไปไม่ได้ กลไกปรับมุมใบพัดออกแบบมาอย่างแข็งแรงและปลอดภัย อีกทั้งไม่ว่าระบบอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับใบพัดเกิดความเสียหายขึ้น ทางบริษัทผู้ผลิตได้ออกแบบกลไกความปลอดภัยไว้อีกชั้นหนึ่ง โดยให้กลไกนั้นปรับมุมใบพัดไปอยู่ที่มุมสูงเกือบ 90 องศา เรียกว่ามุมลู่ลม หรือมุม feather อีกด้วย เจ้ามุม feather นี้ก็จะทำให้เกิดแรงต้านในการบินน้อยมากๆ เมื่อเครื่องยนต์ขัดข้อง นักบินก็จะสามารถนำเครื่องบินกลับไป landing ด้วยเครื่องยนต์เพียงตัวเดียว ได้อย่างปลอดภัยตามที่ได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดีครับ ด้วยเอกสารยืนยันอย่างหนักแน่น พร้อมกับการทดสอบที่แน่นปึกจากบริษัทผู้ผลิตใบพัด ก็ทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนย้อนกลับไปสู่ทางตันอีกครั้ง เจ้าหน้าที่สืบสวนก็เลยไปเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องยนต์ใบพัดมาร่วมทีมเพิ่มอีกหนึ่งคน ทีมสืบสวนเริ่มต้นตรวจสอบระบบปรับมุมใบพัดอย่างละเอียดอีกครั้ง เพื่อหาสาเหตุที่ทำให้ฟันของควิลสึกไป ไม่นานก็พบข้อมูลที่น่าสนใจคือ พบเอกสารการออกแบบระบบปรับมุมใบพัด เมื่อไม่กี่เดือนก่อนที่เครื่องจะตก มีการเปลี่ยนแปลงสเปค แกนเกลียวปรับมุมใบพัด ที่สอดอยู่ในควิลอีกที โดยเปลี่ยนให้เป็นโลหะที่มีความแข็งเพิ่มขึ้น เพื่อให้ใช้งานได้นานขึ้น พอแกนตรงกลางมันแข็งและคมขึ้น มันก็เลยกลายเป็นตะไบดีๆนี่เอง พอเอามาใช้งานกับควิลสเปคเดิม ฟันเฟืองของควิลก็เลยสึกไปหมดอย่างที่เห็นครับ การค้นพบนี้ตอบคำถามเพียงแค่สิ่งที่ทำให้ฟันควิลสึก แต่ก็ยังไม่สามารถอธิบายการที่ใบพัดปรับเข้าสู่มุมต่ำจนเกิดแรงต้านสูงและทำให้เครื่องบินตกได้ เพราะตามที่ผู้ผลิตออกแบบกลไกป้องกันเอาไว้ ต่อให้ฟันควิลสึก กลไกป้องกันก็จะดันมุมใบพัดให้สูงขึ้นจนเข้าสู่มุมลู่ลม หรือมุมเฟเธอร์นั่นเอง ถึงแม้ว่าข้อมูลจากผู้ผลิตจะเป็นแบบนั้น เจ้าหน้าที่สืบสวนก็อยากเห็นด้วยตาตัวเอง จึงติดต่อไปที่ผู้ผลิตใบพัดเพื่อให้ทดสอบให้ดู โดยการทดสอบทำในห้องแลบ มีเครื่องยนต์ยึดติดอยู่ที่พื้น ปรับกำลังเครื่องยนต์ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนตอนบินปกติ จากนั้นก็สับสวิตช์ปลดแกนเกลียวและควิลให้หลุดออกจากกัน มุมใบพัดก็ค่อยๆปรับให้สูงขึ้นสูงขึ้น จนในที่สุดเข้าสู่มุมเฟเธอร์หรือมุมลู่ลม แสดงได้ว่ากลไกความปลอดภัยทำงานของมันอย่างที่ควรจะเป็นครับ ผลการทดสอบทำให้เจ้าหน้าที่สืบสวนงุนงงเป็นอย่างมาก ราวกับว่าการสืบสวนทั้งหมดกำลังมาผิดทาง พอย้อนสืบกลับไปก็ไม่พบอะไรที่น่าจะเป็นสาเหตุให้เครื่องเอียงและเสียการควบคุม มากไปกว่าระบบใบพัดอีกแล้ว ก็เลยเอาวิดีโอทดสอบมาดูย้อนกลับไปกลับมาหลายต่อหลายรอบ แล้วก็สังเกตได้ว่าการทดสอบในห้องแลบทำโดยการยึดเครื่องยนต์ไว้กับพื้น แต่เหตุการณ์จริงแตกต่างกันอย่างมาก เพราะตอนบินจริงจะมีทั้งการสั่นสะเทือนและแรงต้านจากอากาศกระทำกับใบพัดมากกว่าในห้องแลบมาก เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงคิดว่าทางเดียวที่จะทำให้ข้อสงสัยหมดไปคือจะต้องมีการทดสอบกับเครื่องบินจริงในอากาศจริงเท่านั้น เจ้าหน้าที่สืบสวนตัดสินใจบินไปที่สำนักงานใหญ่บริษัทผู้ผลิตเครื่องบิน Embraer ที่ประเทศบราซิล มีการจัดตั้งทีมงานเฉพาะกิจขึ้น ประกอบด้วยผู้ผลิตเครื่องบิน ผู้ผลิตใบพัด และเจ้าหน้าที่สืบสวน ในตอนแรกที่ไปถึงก็มีเสียงคัดค้านการบินทดสอบ เพราะเห็นว่าผลการทดสอบจากห้องแลบเป็นพันๆรอบ ก็ออกมาตรงกันคือระบบความปลอดภัยทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่มีความผิดพลาดแม้แต่ครั้งเดียว จึงไม่จำเป็นจะต้องทดสอบกับเครื่องบินจริง เจ้าหน้าที่สืบสวนยืนยันอย่างหนักแน่นเหมือนเดิม ว่าจะต้องมีการบินทดสอบ เพราะสภาพแวดล้อมตอนบินจริงกับในห้องแลบแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในที่สุดหัวหน้านักบินทดสอบของ Embraer ก็เห็นด้วยกับเจ้าหน้าที่สืบสวนที่จะต้องบินจริง แต่ถ้าการบินทดสอบแล้วมุมใบพัดไปอยู่ที่ 3 องศาตามสมมติฐานของเจ้าหน้าที่สืบสวน ซึ่งเป็นมุมที่อันตรายมาก ไม่เคยมีการบินทดสอบมาก่อน โดยตามการคำนวณพบว่าจะเกิดแรงต้านอย่างมหาศาลจนเครื่องบินไม่สามารถบินด้วยเครื่องยนต์เดียวได้อีกต่อไป พูดง่ายๆก็คือ ถ้ามุมใบพัดลดไปอยู่ที่มุมเกือบแบนราบ 3 องศา ไม่ว่านักบินจะเก่งแค่ไหน เครื่องบินก็จะบินระดับไม่ได้ และตกอย่างแน่นอน เพราะเครื่องบินมีแรงต้านเกินขีดจำกัดที่ออกแบบมานั่นเอง เครื่องบินที่จะใช้ทดสอบก็เลยจำเป็นต้องออกแบบใหม่ โดยเพิ่มอุปกรณ์พิเศษเข้าไปอีกหนึ่งชิ้น เรียกว่า Pitch Lock เพื่อจำกัดมุมใบพัดให้ปรับมุมได้ต่ำที่สุดเพียงแค่ 22 องศา เวลาผ่านไปหลายเดือน เครื่องบินทดสอบก็พร้อมสำหรับการบิน มีการติดตั้งเซ็นเซอร์วัดมุมใบพัด ส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ไปให้ภาคพื้นด้วย การทดสอบครั้งนี้นับเป็นการเดิมพันครั้งยิ่งใหญ่ ถ้าอุปกรณ์ปรับมุมใบพัดถูกปลดออก แล้วมุมใบพัดปรับสูงขึ้นจนเข้าสู่มุมลู่ลม หรือมุม feather ก็จะแสดงว่าผลการทดสอบของผู้ผลิตใบพัดนั้นถูกต้อง แต่ถ้ามุมใบพัดปรับลดต่ำลงมาหยุดที่ 22 องศา ตามที่สร้างอุปกรณ์จำกัดมุมเอาไว้ ก็แสดงได้ว่าถ้าไม่มี pitch lock มาหยุดไว้ มุมใบพัดจะปรับลงไปต่อที่ 3 องศา ตามสมมติฐานของเจ้าหน้าที่สืบสวน และถ้าเหตุการณ์เลวร้ายที่สุดเกิดขึ้น คือ pitch lock เอาไม่อยู่ แล้วมุมใบพัดปรับไปที่ 3 องศาจริง งานนี้ก็จะต้องสูญเสียเครื่องบินอย่างน่าเสียดาย ด้วยเหตุนี้เที่ยวบินทดสอบเพื่อกันเหนียว ก็เลยจำเป็นจะต้องให้นักบินทดสอบทั้งสองคน ใส่ร่มชูชีพเอาไว้ เพื่อกรณีจะต้องโดดออกจากเครื่องด้วยครับ ไม่นานวันทดสอบก็มาถึง นักบินทดสอบติดเครื่องเตรียมการบินเหมือนเที่ยวบินทั่วๆไป ทำการ take off ออกจากสนามบินไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ เหมือนเครื่องที่ตก การบินทดสอบจะทำนอกพื้นที่อยู่อาศัยเพื่อป้องกันความผิดพลาด พอไปถึงพื้นที่ที่กำหนดไว้ ก็ลดระดับเตรียมการทดสอบ โดยมุมใบพัดสำหรับการบินปกติจะอยู่ที่ประมาณ 32 องศา การบินทดสอบเป็นไปอย่างลุ้นระทึก แต่ละส่วนก็มีความคาดหวังแตกต่างกันไป แต่ไม่ว่าอย่างไรที่ลุ้นยิ่งกว่าคือนักบินทดสอบจะปลอดภัยหรือไม่ และแล้วช่วงอันตรายที่สุดของการทดสอบก็มาถึง นักบินทดสอบทำการสับสวิตช์ปลดควิลและแกนเกลียวออกจากกันที่เครื่องยนต์ซ้าย มุมใบพัดก็เริ่มเปลี่ยนแปลงทันที โดยเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดเข้าหามุมลู่ลม หรือมุม feather ทำให้ทีมผู้ผลิตเครื่องบินและผู้ผลิตใบพัดโล่งใจอย่างเห็นได้ชัด เพราะระบบความปลอดภัยทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ กลับกันกับเจ้าหน้าที่สืบสวนที่รู้สึกหมดหวังสุดๆ แต่ก็ยังดีที่ตัดสมมติฐานออกไปได้อีกหนึ่งข้อ ถึงแม้ว่าจะมีราคาแพงก็ตาม นักบินทดสอบถูกแจ้งให้ยกเลิกภารกิจและบินกลับสนามบินทันที แต่ขณะที่กำลังเลี้ยวกลับอยู่นั้น จู่ๆนักบินทดสอบสังเกตเห็นว่ารอบเครื่องยนต์ซ้ายค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นจนทะลุ 100% ไป เป็นเวลาเดียวกับที่ภาคพื้น เห็นมุมใบพัดเครื่องยนต์ซ้ายค่อยๆปรับลดลงอย่างต่อเนื่อง จนในที่สุดก็มาค้างอยู่ที่ 22 องศาตามที่ได้ตั้งค่า pitch lock ไว้ แสดงได้ว่าสมมติฐานของเจ้าหน้าที่สืบสวนถูกต้อง คือระบบความปลอดภัยเอาไม่อยู่เมื่ออยู่ในสภาวะการบินจริง อารมณ์จากเมื่อกี้ก็กลับกันเป็นคนละขั้ว เจ้าหน้าที่สืบสวนรู้สึกได้ถึงการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ ส่วนผู้ผลิตเครื่องบินกับผู้ผลิตใบพัดก็หน้าซีดไปตามๆกัน ภารกิจการบินทดสอบยังไม่จบสิ้น เครื่องบินมีอาการเอียงซ้ายอย่างรุนแรง แต่ก็ยังคงควบคุมได้ เพราะมุมใบพัดถูกหยุดเอาไว้ที่ 22 องศา นักบินเอียงปีกขวาเพื่อชดเชยอาการเอียง เมื่อบินมาถึงแนวร่อนขั้นสุดท้าย นักบินทดสอบก็ต้องดับเครื่องยนต์ซ้ายไป เพื่อลดแรงต้านและรอบเครื่องยนต์ที่สูงเกินขีดจำกัด จากนั้นก็ landing ด้วยเครื่องยนต์ขวาข้างเดียวอย่างปลอดภัย เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจครับ เจ้าหน้าที่สืบสวนรีบชิ่งออกจากห้องทดสอบอย่างรวดเร็ว ทิ้งงานมหาศาลเอาไว้เบื้องหลัง ซึ่งผู้ผลิตเครื่องบินกับผู้ผลิตใบพัดจะต้องเคลียร์กับ FAA หรือองค์การบริหารการบินแห่งชาติสหรัฐอเมริกา อย่างยาวนานในขั้นตอนเรื่องใบสมควรการเดินอากาศ เพื่อให้เครื่องบินและเครื่องยนต์กลับมาได้รับใบอนุญาตให้บินอย่างปลอดภัยอีกครั้ง พอกลับมาที่สหรัฐ งานของเจ้าหน้าที่สืบสวนยังไม่เสร็จสิ้น ยังมีความสงสัยว่าด้วยมุมใบพัดเครื่องยนต์ซ้ายอยู่ที่ 3 องศา เครื่องบินจะสามารถบินต่อได้หรือไม่ ก็เลยนำไปทดสอบใน simulator โดยใช้นักบินระดับครูการบินของเครื่อง Embraer 120 หลายคนมาบินทดสอบ พบว่าเมื่อมุมใบพัดเครื่องยนต์ซ้ายลดไปอยู่ที่ 3 องศา ไม่ว่านักบินคนใดก็ตาม ไม่ว่าจะทำอย่างไร ทั้งดับเครื่อง ทั้งลดกำลังเครื่องยนต์จนสุด เครื่องบินก็ไม่สามารถบินระดับได้ ยังคงเอียงซ้ายเป็นมุมชันเกือบ 90 องศา แรงยกก็หายไปอย่างรวดเร็ว เครื่องบินก็ดิ่งปักหัวลงทุกครั้ง โดยไม่สามารถควบคุมได้อย่างสิ้นเชิง แสดงได้ว่าอุบัติเหตุครั้งนั้นเป็นเหตุการณ์ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อย่างแท้จริงครับ เจ้าหน้าที่สืบสวนนำข้อมูลทั้งหมดมาประติดประต่อเป็นไทม์ไลน์เดียวกัน ก็จะจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ดังนี้ ขณะที่กำลังลดระดับและลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อร่อนลงสนามบิน quill ที่สึกหรอก็ไม่หมุนไปกับแกนเกลียว ระบบความปลอดภัยทำงานได้สักครู่ แต่ด้วยการสั่นสะเทือนและแรงต้านจากการบิน ระบบความปลอดภัยก็ล้มเหลวไป ด้วยแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางของการหมุนของใบพัด จึงทำให้มุมใบพัดค่อยๆ ปรับมุมลดลง ส่งผลให้รอบเครื่องยนต์เพิ่มสูงขึ้นจนทะลุ 100% นักบินยังนึกอะไรไม่ออก มุมใบพัดก็ไปอยู่ที่ 3 องศา หรือต้านลมเต็มที่ เครื่องบินก็เริ่มเบี่ยงและเอียงซ้ายมากขึ้น จนเป็นมุมเอียงเกือบ 90 องศา แรงยกหายไปอย่างรวดเร็ว เครื่องบินจึงดิ่งปักหัวลงก่อนถึงรันเวย์เพียงไม่กี่อึดใจ ตามที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ครับ เมื่อรวบรวมหลักฐานและผลการทดสอบได้เรียบร้อย ใช้เวลาสืบสวนเพียง1ปี เนื่องจากเป็นเที่ยวบินของบุคคลสำคัญ มีแรงกดดันจากทุกทิศทุกทาง เจ้าหน้าที่สืบสวนจึงสรุปลงในรายงานอย่างเป็นทางการว่า สาเหตุของเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดจากการออกแบบระบบใบพัดผิดพลาด ทำให้ใบพัดเครื่องยนต์ซ้ายปรับตัวเองไปอยู่ในมุมต่ำหรือมุมต้านลม ส่งผลให้มีแรงต้านเกินขีดจำกัดจนควบคุมเครื่องบินไม่ได้ และตกลงกลายเป็นเหตุสลดตามที่ได้กล่าวไปทั้งหมดนั่นเองครับ ผลกระทบจากเหตุการณ์ก็มีดังนี้ เรื่องเงินชดเชยและการรับผิดชอบครอบครัวผู้เสียชีวิตไม่ได้รับการเปิดเผยรายละเอียด แต่จากเหตุการณ์นี้ก็ถือเป็นการปฏิวัติเครื่องยนต์เทอร์โบพรอปไปทั่วโลก โดย FAA ออกกฎให้เครื่องยนต์เทอร์โบพรอปทั้งหมด นอกจากจะมีระบบความปลอดภัยในการปรับมุมใบพัดให้อยู่ในมุมลู่ลม หรือ feather แล้ว จะต้องมีระบบล็อกมุมใบพัดให้คงที่ หรือ Pitch Lock ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปอีกด้วย เพื่อป้องกันใบพัดปรับตัวลงสู่มุมต่ำ ข้อต่อมากรณีเลวร้ายสุด ถ้าใบพัดลดมุมไปอยู่ในมุมต่ำ หรือมุมต้านลม เครื่องบินจะต้องยังคงบินระดับต่อไปได้ และสามารถ landing ด้วยเครื่องยนต์ที่เหลืออย่างปลอดภัย ข้อต่อมา มีการออกกฎให้เพิ่มวงรอบการตรวจสอบ quill ให้ถี่ขึ้น ถ้าเจอความเสียหายก็จะต้องเปลี่ยนอะไหล่ใหม่โดยทันที ข้อสุดท้ายในปีคศ 2001 สายการบิน Atlantic Southeast ก็ควบรวมกิจการกับ ExpressJet Airlines จนในปีคศ 2020 ก็มาบินภายใต้แบรนด์ United Express ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ United Airlines อีกทีครับ เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของการสืบสวนสอบสวนอากาศยานอุบัติเหตุ เครื่องบิน Embraer 120 สายการบิน Atlantic Southeast เที่ยวบิน 2311 ก็จบลงเพียงเท่านี้ แล้วทุกคนคิดว่าได้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง หรือมีความคิดเห็นต่อเหตุการณ์อย่างไร ก็สามารถแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพในช่องคอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ ส่วนใครที่เผลอรับชมมาถึงตรงนี้ แล้วยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์หรือกดแชร์ ก็จะรบกวนขอแรงกดเบาๆสักหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีสติ ใช้เวลาอย่างคุ้มค่าทุกวินาที ปราศจากโรคภัยและโรคระบาดร้ายแรงทั้งปวง มีกำลังกาย กำลังใจ และกำลังทรัพย์ที่เข้มแข็ง ผ่านพ้นช่วงเวลาวิกฤตไปได้ด้วยดี สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ